ผมว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเจอปัญหานะครับเวลาที่เราไปลงดันนะครับเขาฟ้าแล้วก็ตัวบัตรแดงนะครับก็คือตัวดันหนึ่งร้อยห้าแล้วก็หนึ่งร้อยสิบนะครับซึ่งหลายๆคนที่เคยเล่นตอน ซี บี ที มาที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะคุ้นชินนะครับกับของที่มันได้มานะครับแต่พอมันเปิดจริงแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีแค่ของ จี เจ็ด ที่แจกมาตอนเวลสามสิบแล้วก็ของ quest นะครับซึ่งมันเป็นของ จี เก้า นะครับแล้วก็ไม่มี op อะไรเลยทีนี้เราจะต้องทำของอะไรยังไงบ้างนะครับเพื่อที่จะลงดันได้แล้วพอเราลงดันเนี่ยเราจะต้องทำยังไงนะครับจุดยืนยืนแบบไหนนะครับเราถึงจะไม่ตายนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่อง โฟร์ เอ็ม Channel ด้วยนะครับซึ่งนะครับเวลามอนมันลุมเราเนี่ยนะครับถ้าเป็นมอนโจมตีใกล้เนี่ยมันจะลุมเราแบบเป็นวงกลมนะครับผมได้ไม่เกินเก้าตัวนะครับทุกคนเห็นไหมอ่าพอมันลุมเราเก้าตัวเนี่ยอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันจะเดินออกไปแล้วนะครับอ่าซึ่งนะครับภายในเกมเนี่ยมันมีบล็อกที่เราแบบมองไม่เห็นนะครับแบบนี้เราจะต้องทำยังไงนะครับถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมเป็นสายเวทโดนลุมเก้าตัวเนี่ยตีแรงมากนะโดนแรงมากวิธีการแก้นะครับเราก็อาจจะยืนชิดมุมสักมุมหนึ่งแบบนี้นะครับผม monster เนี่ยนะครับก็จะมาตีเราได้น้อยลงเห็นไหมครับตอนนี้เหลือเหลือกี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่เห็นไหมครับสี่ตัวก็ค่อยๆเคลียร์ไปนะครับหรือนะครับผมอาจจะลากมานะครับสักมุมหนึ่งแบบนี้ นะครับ เห็นไหมก็จะโดน monster แค่สามตัวนะครับเพราะว่ามันไม่มีช่องเพื่อให้ monster เนี่ยมันตีเราได้ถ้าเรายืนไม่ไหวนะครับผมก็ลากแบบนี้ได้เลยนะครับอ่าเนี่ยครับผมจุดนี้ก็เหมือนกันนะมีมอนเยอะมากๆเลยครับก็ยืนชิดกำแพงนะครับมอนก็จะตีเราได้ไม่เยอะนะครับเห็นไหม เคสต่อไปนะครับถ้าเป็น monster ที่โจมตีไกลล่ะครับเราจะลากมายังไงนะครับเนี่ย monster ตัวตีไกลมากเนาะเราจะต้องหานะครับมุมนะครับที่มันไม่สามารถตีเราได้นะครับขยับมาเรื่อยๆนะเห็นไหม monster มันจะมากระจุกกันนะครับมันจะมากระจุกกันแบบนี้เลยนะครับ อ่าคือถ้าเราลากแบบเดี่ยวๆเนี่ยนะครับบางครั้งมันอาจไม่มาเนาะแล้วก็นะครับมาหลบตามมุมแบบนี้ นะมาหลบตามมุมแบบนี้เห็นไหม monster มามันจะมากระจุกแบบนี้นะครับผม อ่าซึ่งนะครับถ้าใครตัวบางๆก็ค่อยๆลากเหมือนเดิมนะครับผมแต่ถ้าใครแบบอยากดูเลือดนะครับผมแรงๆก็ให้ลากมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตีทีเดียวนะครับจุดนี้ก็มี monster ที่ตีแรงนะครับก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้ามุมแบบนี้นะครับมันจะตีเราได้แค่ไม่เกินสามตัวเห็นไหม อ่านะครับไม่เกินสามตัวได้แค่สามตัวเองดังนั้นถ้ามันจะมาตีเราอีกนะครับมันก็จะต้องตายก่อนนะครับตัวอื่นมันถึงจะเข้ามาได้นะครับ dungeon เนี่ยมันจะเริ่มยากตั้งแต่ดันเลเวลหนึ่งร้อยห้าเป็นต้นไปนะครับหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยเริ่มยากทั้งหมดเลยนะครับอาชีพไหนที่ยืนบอสไม่ไหวนะครับผมต้องบอกเลยว่าผ่านยากมากๆนะครับเบื้องต้นนะครับเราจะต้องแก้ยังไงบ้างนะครับ key หลักเลยก็คือเรื่องของ def ก่อนนะครับผมในช่วงแรกหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสิบเนี่ยเรายังพอมี damage อยู่นะครับผมก็จะต้องทำในส่วนของพลังป้องกันอาชีพเวทนะครับ เอฟ เอ นะครับวิหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสายเวทนะครับก็จะเล่นสาย INT เนี่ยเป็นหลักเลยใช่ไหมตัว INT เนี่ยมันจะไม่มีตัวเกราะนะครับอ่าไม่มี defense rate นะแล้วก็ไม่มีตัว reduction แต่ในอาชีพตีใกล้เนี่ยจะได้เปรียบเป็นเพราะว่าการอัพ strength เนี่ยจะได้ตัว damage reduction มาแล้วก็การอัพ dex เนี่ยนะครับ ตรงค่า Dex เนี่ยนะครับมันจะมี Defense Rate แล้วก็ Evasion นะครับ Evasion ก็คือค่าหลบหลีกนะครับศัตรูจะตีติดมิดส่วน Defense Rate ก็คือการบล็อกนะครับศัตรูจะตีติดบล็อกนะครับซึ่งสายเวทเนี่ยมันจะไม่มี Strength แล้วก็ Dex มากนัก มันจะมีแต่ตัว Int แบบ pure ๆเลย แบบนั้นก็จะเสียเปรียบนะครับ ซึ่งวิธีแก้นะครับเราอาจจะเปลี่ยนออฟในบางส่วนนะครับผม ซึ่งส่วนหัวกับส่วนถุงมือเนี่ยก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ จะใส่เป็นเกราะหรือว่าเป็น Attack ก็ได้ แต่ว่าส่วนที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเสื้อนะครับที่อยากจะให้ใส่ออฟเป็น Defense นะครับผมอ่าตรงเนี้ยนะครับ All Skill Amp ถ้าคุณผู้ชมไม่มีงบทำนะครับไม่เป็นไรนะอ่าเพราะว่าเราสามารถที่จะใช้ Off นะครับ Objective ก็คือนี้มันจะบวก Defense สามสิบสอง Off Defense ช่องหนึ่งได้ ยี่สิบห้า สอง ช่องเป็น ห้าสิบ บวกเป็น แปดสิบสอง แล้วนะครับถ้าชุดนี้ตีบวก สิบ ไปนะครับผมก็จะได้เกราะแบบ สามร้อย บวกๆเลยทำให้ผู้ชมเนี่ยอึดขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากเลยก็คือเรื่องของการดูดเลือดนะครับรองเท้าก็ทำ Max เอช พี Steal per Hit ไป ส่วนออฟด้านล่างเนี่ยคุณผู้ชมจะเลือกเป็นเกราะหรือว่าเป็น amp ก็ได้ขึ้นอยู่กับงบเลยนะครับซึ่งถ้ามีงบก็ทำเป็น amp ถ้าไม่มีงบนะครับก็ทำเป็น Defense ได้ ทีนี้เมื่อกี้พูดถึงค่าดูดเลือดนะครับถ้าเราจะดูดเลือดนะครับต้องเข้าใจระบบนี้ก่อนนะครับค่าดูดเลือดเนี่ยมันจะมี เอช พี Absorb กับ เอช พี Absorb Limit Up เอช พี Absorb ที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยตรงนี้เนี่ยคืออะไรนะครับคือการดูดเลือดนะครับมันจะมีเป็น เอช พี Absorb แล้วก็ เอช พี Absorb Limit Up เอช พี Absorb เนี่ยมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งเปอร์เซ็นต์ตัวนี้เนี่ยมันจะคิดจาก damage ทั้งหมดที่เราทำไปนะครับผมแล้วก็จะดูดเลือดตรงนั้นมา แต่มันจะมี limit นะครับผมถ้าหากว่าผมตีนะครับมากแค่ไหนก็ตามมันก็จะดูดเลือดไม่เกิน เก้าสิบหก นะครับต่อ หนึ่ง ตัวนะครับผมซึ่งถ้าเราโดนมอนลุมเยอะๆนะครับแล้วเรามีตัวดูดเลือดเยอะเนี่ยถ้าผมดูดเลือด monster หนึ่งตัวได้ หนึ่งร้อย แล้วผมตีไปประมาณ เก้า ตัว ตีครั้งหนึ่งผมดูดเลือด เก้าร้อย เลยนะครับซึ่งมันก็จะช่วยนะครับผมชีวิตเราได้ดีพอสมควรนะหากว่าเลือดของเราเนี่ยมันปั๊มไม่ทันนะครับปั๊มครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือ พัน เนาะทีนี้เรื่องชุดนะครับทุกคนชุดเนี่ยที่แจกมามันจะมีเป็น จี เจ็ด นะครับผมชุดตรงนี้ก็ดีมาก แต่ว่าค่าป้องกันเนี่ยมันน้อยมาก บางคนอาจจะใส่ชุดนี้แล้วยืนไม่ได้นะครับนี่อาจจะเป็นสาเหตุเหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเนี่ยควรที่จะต้องเปลี่ยนชุดด้วยเพราะว่าชุดนี้มันจะมีระยะเวลาที่หมด พอเราเดิน quest ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีชุด จี เก้า แจกมานะครับซึ่งเป็นชุดบวกแปดอ่าคุณผู้ชมก็สามารถมาทำออฟใส่ในพวกนี้ก็ได้นะครับผมแต่ข้อเสียคือมันมีแค่รูเดียวนะครับอันนี้ก็ตัดสินใจกันดูนะ แล้วก็การดูดเลือดเมื่อกี้นะครับคุณผู้ชม ซึ่งถ้าเราทำ quest มาจนถึงเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ยมันจะมีตัวประดับนะครับผมของแกนมาก็คือคุณยายเป็นกล่องเปิดมาจะได้เป็นต่างหูแล้วก็กำไลนะครับกำไลเนี่ยจะมี เอช พี Absorb นะครับใส่อย่างน้อยสัก สองเปอร์เซ็นต์กำลังดีนะครับผมแต่ว่าถ้าเราจะทำ เอช พี Absorb เนี่ยก็จะต้องมีตัว เอช พี Steal per Hit ด้วยนะครับผมมันก็จะอยู่ในรองเท้าเมื่อกี้เลยนะครับที่ผมกดให้ดูเนาะตัวนี้นะครับทีนี้ในส่วนอื่นๆนะครับคุณผู้ชมเริ่มที่ผ้าคลุมกันแล้วกันผ้าคลุมเนี่ยคุณผู้ชมควรที่จะต้องมีตัว Guardian ไว้สลับด้วยนะครับบวก Defense แล้วก็ตัว Defense Rate เยอะมากมี Evasion แล้วก็ Damage Reduction มี เอช พี นะครับตัวนี้จะทำให้เรายืนได้ดีมากๆ แล้วก็เข็มขัดก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าเข็มขัดตอนนี้ราคาน่าจะขึ้นแล้วนะครับเข็มขัดเนี่ยมันจะมีแบบเป็นการ์ดด้วยนะครับซึ่งจะบวกเกราะหลายๆคนมองแล้วเนี่ยมันอาจจะแบบบวกไม่ได้เยอะมากนะครับมาดูกัน belt เนาะแล้วก็ Belt of Guard นะครับผมเนี่ย สามร้อยห้าสิบ เพชรนะครับผมจะบวก Defense ห้า จริงๆบวก Defense ห้า นี่คือเยอะมากนะครับผมอย่ามองข้ามไปนะ แล้วก็ในส่วนของอ่าสร้อยนะครับสร้อยจะมี Amulet of Guard นะครับจะได้ตัว Defense อ่าได้มาเยอะมากๆ แต่ถ้าไม่มีงบจริงๆนะครับอ่าก็ลองดู G ดูนะไหว G ไหนก็ซื้อ G นั้นนะครับผมได้ Defense มาใช้นะ G ทรง จี สาม เมื่อกี้ผมใส่เป็น G ไหนนะ จี เจ็ด ใช่ไหมเนี่ยใส่เป็น จี เจ็ด ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เพชรเองนะครับขายเพชรแดงนะครับผมอันเดียวก็ได้แล้ว ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการทำของแล้วก็แนวทางการลงดันสำหรับคนที่มีงบน้อยหรือว่าสายฟรีทำยังไงดีนะครับผมลงยากเหลือเกินโอเคก็ประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ